จ้า มาอีกแล้วเจอกันอีกแล้วมื้อนี้กินข้าวปุ้นเด้อจ้าเด้อ กินข้าวปุ้นงานบวชหลานตัวมื้อนี้ แซ่บแซ่บ
เฮ็ดข้าวปุ้นไปฝากลูกกัน
มาเด้อเจ๊จอยจะเบิ่งอันทอดไก่ให้ข่อยแหน่ไปกินข้าวปุ้นก่อนคำใหญ่ๆให้พี่น้องเราเบิ่งก่อน อืมพี่น้องจ้า
เออ
ต้มเลือด แก้มบักหัวแค่หล่อน อืม
อ่ากว้าง
เดี๋ยวก่อนมันเต็มปากเนาะ อืม อ่ะพี่น้องมา ตัก ขอบคุณแซ่บๆอืม แก้ม หอมแดงหอมแดง อืม ว้าวมันขึ้นดังเลย เป็นกระปุ้นฟงใส่หน่วยตา อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บแห้งแซ่บหลาย
ว้าย
ใส่ลูกชิ้นปลาใส่เลือด
ไก่ไก่ใส่บ่ได้นี่ อืมไก่เบิดละตัว เนี่ยเป็นบ่มักแม่ มาก็เป็นนะ พี่หน่อยแล้วมัก บ่เป็นวะ บ่ไปตัดผมให้บักต้นแล้ว เจ้าตัดผมแล้วครับ เดี๋ยวเป็นปลาเนี่ย
สุดยอด แซ่บ